สวัสดีครับ ผมโดมธีรพันธ์นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อแพ็กเกจธุรกิจของบริษัท Top Up ธุรกิจนะครับ หรือการที่เรามีรหัสธุรกิจหรือรหัสสมาชิกนะครับ รหัสธุรกิจหรือรหัสสมาชิกของเรานะครับ จัดเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องของสินทรัพย์ดิจิตอลในรูปแบบของรหัสสมาชิก หรือรหัสธุรกิจของบริษัท Top Up ธุรกิจนะครับ โดยที่วันนี้รหัสธุรกิจของ Top Up นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ แพ็กเกจ ก็คือ หนึ่ง รหัสไซส์ S นะครับ หนึ่ง รหัสนะครับไซส์ S สาม รหัสไซส์ M ก็คือจะมี สาม รหัส เจ็ด รหัสไซส์ L ก็จะมี เจ็ด รหัส แล้วก็ สิบห้า รหัส เอ็กซ์ แอล ก็จะมี สิบห้า รหัสนะครับ ซึ่งการซื้อแพ็กเกจธุรกิจเนี่ยเราจะซื้อได้แค่ครั้งเดียว ในการเอาไว้สร้างรายได้จากการขยายเครือข่ายธุรกิจกับบริษัท Top Up ธุรกิจนะครับ โดยที่แพ็กเกจธุรกิจเนี่ยซื้อมาปุ๊บเนี่ยนะครับเราสามารถสร้างรายได้จากการขยายเครือในการขยายในการสร้างเครือข่ายได้แล้ว แพ็กเกจธุรกิจของเราที่ซื้อมาก็จัดเป็นสินทรัพย์ของเราด้วยนะครับ โดยที่ตรงนี้นะครับ วันนี้ผมซื้อมา สาม รหัสนะครับ นี่คือแพ็กเกจของผม สาม รหัส โดยที่ สาม รหัสนี้ซื้อแพ็กเกจธุรกิจมาทำธุรกิจเนี่ยใช้เงินแค่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครั้งเดียวนะครับ ได้มา สาม รหัส แล้วก็สามารถขยายเครือข่ายได้นะครับ สี่ ทีมที่ติดรหัส แล้วก็สามารถทำโบนัสรายวันสูงสุดได้ไม่เกินรหัสละ ห้าพัน ถ้า สาม รหัสก็คือทำโบนัสสูงสุดได้ไม่เกินวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันนะครับ อันนี้คือ แพ็กเกจธุรกิจนะครับ ส่วนรายละเอียดเรื่องของการสร้างรายได้นะครับ ผมทำคลิปอธิบายธุรกิจธุรกิจไปเรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้คลิปนี้ผมจะอธิบายเรื่องของแพ็กเกจธุรกิจหรือว่าสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แต่ละรหัสของผมเนี่ยนะครับ ซื้อมา สาม รหัสผมใช้เงิน สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทีนี้แพ็กเกจตรงนี้มันเป็นสินทรัพย์ สินทรัพย์คืออะไรครับ สินทรัพย์คือซื้อมาครอบครองในการสร้างมูลค่าส่งต่อให้กับคนที่รักได้ และสามารถซื้อขายได้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ถ้ามีนักธุรกิจท่านใดนะครับ สนใจที่อยากจะมาซื้อแพ็กเกจธุรกิจหรือรหัสสมาชิกของผมเนี่ยเพื่อไปทำต่อ สำหรับท็อปธุรกิจขายได้ครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูว่าเราเราจะขายรหัสธุรกิจของเราที่เป็นสินทรัพย์ของเราเนี่ยราคาเท่าไหร่ ฉะนั้นเราต้องดูราคาประเมินครับ โดยการที่อันนี้รหัสที่หนึ่งของผมนะครับ พอเราเข้าไปในแอป ITS ปุ๊บนะครับ มันจะมีคำสั่งที่เรียกว่าข้อมูลสมาชิก แล้วกดคำว่าขายรหัสนะครับ กดคำว่าขายรหัส จากนั้นนะครับ ข้อมูลมันจะขึ้นมานะครับ รหัสของผมนะครับ รหัสที่หนึ่งของผมนะครับ เมื่อวันที่ แปด เดือน สาม ปี สองสี่ นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ มีคะแนนอยู่ที่ สิบแปดล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อย คะแนนนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ราคาประเมิน ถ้ามีคนอยากจะซื้อรหัสที่หนึ่งของผม แล้วผมอยากจะขายนะครับ กรณีที่ผมจะขายนะครับ ราคาที่ต้องการขายหรือขายได้อยู่ที่ตอนนี้นะครับ ราคาประเมินอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ สามรหัสซื้อมา สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า แต่รหัสเดียวตอนนี้นะครับ ราคาประเมินอยู่ที่ หนึ่งล้าน หมายความว่าถ้ามีคนอยากจะซื้อรหัสนี้จากผมไปทำต่อเนี่ย เขาจะต้องซื้อในราคาที่ไม่ต่ำกว่าราคาประเมินที่ระบบของท็อปธุรกิจได้คำนวณเอาไว้นะครับทำไมถึงมีมูลค่าถึง หนึ่งล้านครับ เพราะว่าตรงนี้ครับดูนะฮะ เราสามารถดูข้อมูลพื้นฐานได้ครับตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ข้อมูลพื้นฐานแต่ละรหัสนะครับ มันจะมี มูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับ และการที่ผมมีคะแนนฝั่งซ้าย สิบแปด ล้าน นะครับ สิบแปดล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อย คะแนนนะครับ มันคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่ามีมูลค่าอยู่ที่ เก้าแสนแปดพันแปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็ในเดือนในในเดือนนี้นะครับ เดือนย้อนหลังหนึ่งเดือนนะครับ มีรหัสที่ active หรือรหัสที่ยังทำงานอยู่ภายในหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งร้อยหกรหัส เพราะฉะนั้นคูณพันเข้าไปก็มีมูลค่า หนึ่งแสนหกพัน บาทนะครับ แล้วก็รหัสที่หนึ่งผมเนี่ยมีรหัสเอ้ย เจ็ดพันสามร้อยสิบสอง รหัสนะครับ ก็เท่ากับ เจ็ดพันสองร้อยสิบสาม บาท เนี่ยพอเอามาบวกกันนะครับ หนึ่งพันเก้าแสนกว่าละแสนกว่า เจ็ดพัน กว่า มันก็ได้ราคาประเมินในการขายก็คือ หนึ่งล้านสองหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท คำถามว่าแล้วเขาจะยอมซื้อเป็นล้านเพื่ออะไรครับ ก็มาดูว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นนะครับ ระบบของท็อปริชนะครับ ระบบจะทำการคำนวณคะแนน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน เพราะฉะนั้นนะครับ สิบแปดล้านหนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ หกร้อย บาทนะครับ ตรงนี้คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่ารหัสนี้นะครับ มีเงินรออยู่หนึ่ง มีเงินรออยู่ สามล้านหกแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ บาท ถ้าเกิดว่ามีคนจะซื้อรหัสนี้ของผมแล้วผมขายที่หนึ่งล้าน หนึ่งล้านสองล้านสาม สมมตินะครับ แต่เขาสามารถที่จะมาทำอีกข้างเดียว แล้วตบเงินตบเงินตบเงินเอาเลยครับ มีเงินรออยู่สามล้านกว่า เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเขาสนใจนี่คือกำไรเห็นๆเลย แต่รหัสที่หนึ่งยังไงผมก็ไม่ขายครับ นะ ต่อให้เอาเงินมาให้เท่าไหร่ไม่ขายครับ รหัสที่หนึ่งไม่ขาย แต่รหัสอื่นไม่แน่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมจะขายจริงๆ อาจจะเป็นรหัสที่สองหรือรหัสที่สามนะครับ ตรงนี้แต่รหัสที่หนึ่งเนี่ยไม่ขายแน่นอน ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ราคาประเมินรหัสสองกันดีกว่านะฮะ รหัสที่สองของผมตอนนี้มีคะแนนนะครับ ฝั่งซ้ายอยู่ที่ สิบแปดล้านหกแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้ราคาประเมินรหัสที่สองของผมนะครับ อยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อย เอ้ย เจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาท ดังนั้นนะครับ ตรงนี้ถ้ามีคนจะขอซื้อของเอ่อรหัสนี้ของผมนะครับ ก็มาตกลงมาคุยกันว่าผมจะขายราคาเท่าไหร่ แต่ยังไงก็ขายต่ำกว่าราคานี้ไม่ได้นะครับประเมินนะครับ เพราะว่า สิบแปด ล้านคะแนนเนี่ยมันมี ถ้าตีเป็นเงิน ยี่สิบ คำนวณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะมีเงินรออยู่ สามล้านเจ็ด โดยประมาณนะครับ ซื้อของผมไป หนึ่งล้านเลขถ้วนๆ แต่สามารถทำเงินได้ สามล้านเจ็ด จากการที่ทำแค่ฝั่งเดียว สมมุติคุณ เอ สนใจจะซื้อนะครับ คุณ เอ สนใจจะซื้อนะครับ แล้วผมตกลงจะขาย โอเค ผมขาย หนึ่งล้านบาท สมมุติ สมมุตินะครับ หนึ่งล้านบาท เพราะว่าคุณ เอ จะรู้เลยว่าเนี่ย สิบแปด ล้านคะแนนนะครับ มันมีเงินรออยู่ สามล้านเจ็ด คุณ เอ ก็แค่นะครับ มาทำอีกฝั่งเดียว แล้วให้คะแนนมันตบเอา ตบเอา ตบเอา ตบกินนะครับ เท่านี้ครับ รายได้กำไรคุณ เอ ก็เกิดขึ้นแล้ว และคะแนนฝั่งซ้ายมันเกิดขึ้นทุกวัน เพราะเรามีรหัส Active ในการทำงานอยู่นะครับ และที่สำคัญก็คือว่าวันนี้คุณ เอ ก็ยังสามารถซื้อแพ็กเกจธุรกิจของตัวเองได้อีก สิบห้า รหัสด้วย เพราะฉะนั้นถ้าผมขายนะครับ คุณ เอ รหัสนี้ของผมก็จะกลายเป็นของคุณ เอ เห็นไหมครับ จะเป็นชื่อคุณ เอ แล้วคุณ เอ ก็สามารถทำอีกหนึ่งข้าง แล้วก็ตบโบนัสกินไปได้เลยครับ ซึ่งมีรออยู่ สามล้านกว่าบาทนะครับ นี่คือสินทรัพย์ที่เราซื้อมานะครับ เราก็อยากขายก็ขายได้ ถ้ามีคนอยากจะซื้อ และเราต้องการจะขายนะครับ ส่วนรหัสอื่นของผมก็ยังสามารถทำงานได้ต่อ เพราะเราขายไปแค่รหัสเดียว นี่คือที่มาของคำว่าสินทรัพย์ดิจิตอลครับ นี่แหละครับ แพ็กเกจธุรกิจของท็อปริชซื้อแล้วเพื่อเอาไว้สร้างสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ตรงนี้ถ้าใครสนใจสอบถามนักธุรกิจท็อปริชใกล้ตัวคุณได้เลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ